แปด ห้ามปิดประกาศ โฆษณา หรือขีดเขียนในที่ต่างๆ
No person shall display or distribute any advertisement or handbill.
เต็นท์ตัวนี้ไม่ได้ถูกใช้งานมาหลายปีแล้ว สาเหตุก็เพราะว่ามันทั้งใหญ่แล้วก็หนัก แต่ครั้งนี้ผมเอามันกลับมาใช้ เพราะคิดว่าถ้าผมต้องอยู่ในเต็นท์นี้ประมาณหนึ่งเดือน มันก็น่าจะสบายกว่าเต็นท์เดินป่าที่ผมใช้อยู่ เวลาเราพูดถึงการอยู่บนภูกระดึงนานๆ ก็มักจะมีคำถามว่าคนพวกนี้ขึ้นมาทำไม มันมีอะไรให้น่าสนใจมากขนาดนั้น ผมเองก็เจอคนที่ขึ้นมาอยู่บนนี้นานๆหลายคนนะ แต่ก็ไม่เคยถามพวกเขาเลย ว่ามากันทำไม ผมขึ้นมารอบนี้ มีของที่ต้องเอามารีวิวด้วยสี่อย่าง คือเคสมือถือ รองเท้ากีฬาเดินป่า นาฬิกาสมาร์ทวอทช์และอุปกรณ์เดินป่า นั่นทำให้ผมต้องจ้างลูกหาบเป็นครั้งแรก หลายคนชอบคิดว่าผมเป็นพวก expert ด้านภูกระดึง แต่ผมก็ไม่เคยจ้างลูกหาบเลยนะ แบกเองอย่างเดียว พอได้จ้างมันก็จะงงๆหน่อย ว่าขั้นตอนมันต้องทำยังไงบ้าง คนชอบพูดว่าที่นี่ขึ้นง่าย เดินง่าย ผมว่ามันก็ง่ายหมดทุกที่แหละถ้ามีลูกหาบ ขึ้นมารอบนี้ไม่ได้ชิลเลยนะ เพราะต้องถ่ายคลิปตัดคลิป ผมก็เตรียมใจไว้แล้วพอสมควร เวลาส่วนใหญ่คงหมดไปกับการทำคลิปวิดีโอ ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้น ผมก็ขออยู่ในบรรยากาศดีๆ แบบที่นี่ดีกว่า
ไปเนี่ยผักสักซุมือซุมือเหมือนกันยางกินใช่ปะ อะไรอ่ะ
สรุปเจ้าเฮ็ดผัดอิหยังให้ข่อย
ผัดยังผักคะน้าใส่พริกหยวก
ผัดคะน้าใส่พริกหยวก
อืม
<laughs>
เอาหั่นคะน้าหมดแล้วดิ
ภูกระดึงมีร้านอาหารอยู่เกือบ สามสิบ ร้าน นั่นทำให้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งในการหาอะไรกิน ก็คือไม่รู้ว่าจะกินอะไร และอะไรที่มันกินง่ายๆ ก็คงหนีไม่พ้นอาหารตามสั่ง อย่างเช่น ผัดคะน้าที่คุณยายชอบท่านนี้กำลังผัดให้ผมอยู่นี่แหละกระดัดแปลงเล็กน้อยโดยการใส่พริกหยวกเข้าไป กลายเป็นผัดคะน้าพริกหยวก การใส่พริกหยวกเข้าไปทำให้เพิ่มความหอมมากขึ้น และสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรากินข้าวได้อร่อยขึ้นแบบง่ายๆ นั่นก็คือการกินร่วมกับผู้อื่นนี่แหละ นอกจากจะเป็นการเพิ่มเมนูอาหารให้หลากหลายมากขึ้นแล้ว ยังเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีด้วย โดยการพูดคุยกันระหว่างกินข้าวเย็นนี่แหละ ใครที่เบื่ออาหาร ลองกินมื้อเย็นร่วมกับคนอื่นดูนะครับ ได้ผลไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาจารย์มามากินมา
อะไรครับ เอา เอามันมีผัดไทยด้วยเหรอเอา
มันผัดไทยอยู่แต่หอยทอด
เอาหอยทอดเหรอ
กุ้งทอดด้วยไม่หอยทอดกูนี่เฮตัน
ไม่เห็น ปลาจากปีจากชาติเลยกินอย่างเงี้ย
เก่งแล้วแม่เขาไปแกะกินไปแล้ว
ผัก ถั่วงอกมันเยอะถั่วงอกมันเยอะกูเลยจะลงบ้าน
หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่สองของการใช้ชีวิตบนภูกระดึงหนึ่งเดือน เช้านี้แสงดีนะ ไม่ได้อลังการอะไรมาก แต่ก็แสงดี มีทะเลหมอกให้ได้เห็นเล็กน้อย ไม่ได้มีให้เห็นเยอะเหมือนหน้าฝน สิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยมาโดยตลอด ว่าหมาตัวนี้มันเป็นหมาของใคร เห็นหลายครั้งละ
ต้องถ่ายฝั่งนี้ ถ้าจากลงมาเนี่ยแสงมันจะสวย
ผมไปพลาดตอนไหนวะ ผมว่ามันน่าจะอยู่ในรองเท้า หลังจากที่โดนความชื้นเมื่อคืนแน่ๆ ถึงกับกัดทะลุถุงเท้ากันเลยทีเดียว หนึ่งในคำถามที่ถามกันมาเยอะ คืออยู่บนนี้นานๆ แล้วซักผ้ายังไง เรื่องนี้ไม่ยากครับ คำถามคือคุณซักมือเป็นไหม สิ่งที่ต้องเตรียมมาคือถังน้ำและผงซักฟอก รวมถึงน้ำยาปรับผ้านุ่ม ผงซักฟอกวันนี้มีขายนะ อันดับแรกเปิดน้ำใส่ผงซักฟอก เพื่อแช่ผ้าซะก่อน ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ระหว่างนี้ก็นั่งเล่นโทรศัพท์รอไป เมื่อได้เวลาเริ่มการซักผ้า ก็อย่าไปขยี้แรงนะครับ ยิ่งเป็นผ้ายืด มันยิ่งรับแรงขยี้หนักๆไม่ได้ เสร็จแล้วก็ล้างน้ำสะอาด หนึ่งถึงสอง รอบขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ทิ้งไว้สักพัก แล้วก็เอาไปบิดตาก สถานที่ตากผ้าบนนี้ก็หาวิธีเอาเอง เช่น แนวเชือกตามศาลา หรือท่อนไม้ที่โดนแดดตลอดเวลาแบบนี้จะดีมาก รวมไปถึงการขึงเชือกตามเต็นท์ก็ได้เหมือนกัน ประมาณ สามชั่วโมงผ้าก็แห้งแล้วครับทีนี้ก็กินมื้อเที่ยงแล้วค่อยนั่งทำงานต่อ เป็นเป็นเต็นท์ตัวเองครับ ใช่คนเดียวใช่คนเดียวครับ ไม่ต้องเอา ไปได้เลยเรื่อยๆโอเค ยกให้ สมมติพรุ่งนี้ผมต้องยกให้อีกไหม ถ้าอยู่ต่อก็ยกให้เรื่อยๆนะ อ๋อ โอเคครับพรุ่งนี้เรามาติดต่อรวมกันจริง โอเคครับไม่มีเยอะเลยเสร็จ สวัสดีทุกท่านนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ เส้นทางไปดูอาทิตย์ตกนะครับตอนนี้เวลาประมาณ ห้าโมงสิบหกนาที นะครับ แสงเริ่มมาแล้ว ในกล้องจะไม่เห็นเพราะมันโฟกัสหน้าผมอยู่ นะครับเรามากับพี่พริกป่นอยู่ข้างหลังโน้นครับ
ครับสวัสดีครับ
เขาเคยมา หลายรอบแล้วจน จนเขาไม่นับว่าเขามาครั้งที่เท่าไหร่นะครับ เออ
ไม่ได้นับครั้งเลยครับ
<laughs>
อาจารย์งอยนู้นอย่างนี้ ผมมีคน ครับสวัสดีครับ
ดีครับผม <laughs> เดี๋ยวแวะมาหา <laughs> เออ คนดังก็งี้แหละ ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ ผาหมากดูก พวกเราก็ปั่นกันเต็มที่เพื่อให้ทันแสงเย็น โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีเมฆก้อนใหญ่มาบังตรงหน้า ตรงที่มันจะตกพอดีแต่ก็ไม่เป็นไรบรรยากาศรวมๆก็ดูชิลดีเหมือนกัน เมฆบังครับ มองไม่เห็นเลย เมฆบังหมดแล้ว จริงๆดวงอาทิตย์มันยังไม่ตกเว้ย แต่ว่าเมฆมันบังนะครับ มี เอฟ ซี มาทักด้วยครับ
ก็คือมันมันจะดูไปซ้ำแบบ
ส่วนใหญ่ที่จะจำได้ก็มีสองแบบแบบแรกคือจำได้เลย
YouTube
แบบที่สองคือต้องรอให้ผมพูดซะก่อน
เดี๋ยวจะไปตามดู
เพื่อยืนยันตัวตนด้วยเสียงของผมและที่ตลกคือหลายคนบอกว่าเสียงผมเหมือนในคลิปเลย
YouTube ด้วย ทำงานเหนื่อยๆดูคลิปไปก็หิวนะ
คือ มันก็เสียงกูปะวะ มัน มันปั่นดีนะ
ใช่ แล้วเราก็จะขี้เกียจทำงาน กุญแจรถเราก็จะสั่น
ครับผม
บ้านใช่
ผู้ใด
อันคนมีอายุแดแล้วนี่ละหั่ง
คนมีอายุแล้ว
เออ
มาที่นี่
ใส่กางเกงวอร์มหรอกนะใส่หมวกนะ เราลงไปเบื้องรถแล้วเราก็ขึ้นมา
<laughs>
เรามาอยู่โดนเด้
อยู่ตรงนี้เป็นเดือน
แมน
แต่ว่าบอลง ลงไปละขึ้นมา
ไปแล้วก็ขึ้นมาคือโตเฮ็ดวังนะ
โอ้
แมน
ช่วงสุดท้ายของวัน คือการกินหมูกระทะ มันเป็นอาหารที่ต้องกินร่วมกับคนอื่นนะ มันถึงจะดี คือมันแพงไง แล้วมันก็ได้เยอะ คนเดียวกินก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ ผมเจอพี่ท่านนี้ที่ภูสอยดาว ก็ไม่นึกว่าจะเจอกันบนนี้อีกรอบ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ใครที่เที่ยวแบบนี้ ก็จะเจอกันบนที่แบบนี้ เป็นเรื่องปกติครับ มันไม่มีอะไรยากมันเย็บผ้าปกติเลยนะ แค่แบบ จับไอ้รอยที่มันขาด
อ๋อแต่ว่าซิปมันไม่ได้แตกไม่ได้อะไรใช่ไหมซิปมันปกติ
มัน
ตัวตัวซิปมันไม่ได้พัง
มันเห็นซิปนี่ปะมันอยู่ข้างล่างซิป
อ๋อ
อะไรเงี้ย
รอยต่อมันอะ
แล้วก็ช่วงต้น เมษาก็จะสอบ ส่งไปสองปียังไม่ถึงบ้านเลย
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดแล้ว ไม่ต้องทำอะไร
ผมไม่ได้ตัดคลิปแล้ว
เตรียมเข้านอนแล้วหมดเวลาแล้วของวันนี้แล้ว
มันหมดวันแล้ววันนี้ไม่มีคลิปอัพนะครับทุกคน พรุ่งนี้ผมว่าไม่ต้องไปไหนนั่งตัดคลิปอย่างเดียวครับ